มันเป็นตัวที่ผมไม่ชอบดีไซน์ของมันในตอนแรก จนกระทั่งเนื้อเรื่องดำเนินมาจนถึงจุดสิ้นสุด ความคิดของผมก็เปลี่ยนไปครับ รีวิวตัวก๊อป S T H สิบหก Series IO Frame SHIDEN ครับ อย่างที่บอกไปในทุกคลิปนะครับว่าผมไม่อยากให้สนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากได้หรือสนใจจะซื้อขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องลองไปหากันดูนะครับ ผมไม่ชี้ช่องให้ละกันเรียกได้ว่ามันคือหุ่น Mass Product ที่ผมอวยเลยก็ว่าได้ครับ เปรียบเทียบว่าถ้าจักรวาล ยู ซี ผมจะอวยซีออนเพราะซาคุผมก็จะอวยเทกดันเพราะว่าชิเดนเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งความง่ายในการผลิต ซึ่งในที่นี้ก็หมายความว่ามันจะมาพร้อมกับความง่ายในการบำรุงรักษาและการดัดแปลงครับ ส่วนเกราะที่ถึงแม้ว่าจะบาง ถ้าเทียบกับหุ่นรุ่นอื่นๆในเนื้อเรื่อง แต่ก็แลกมาด้วยความคล่องตัวและความเบาทำให้สามารถติดอาวุธที่รุ่นอื่นๆไม่ค่อยจะใช้ หรือใช้ได้ลำบากได้ครับ และในด้านจุดขยับนั้น โดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวที่ดีกว่า แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่ากันดั้มเฟรมแน่นอนครับ ซึ่งก็กลับมาที่ต้นคลิปครับที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบพวกมันสักเท่าไหร่ครับ แต่เมื่อเรื่องต่างๆดำเนินมาจนถึงตอนจบ มันก็เปลี่ยนใจผมจนผมอยากจะเก็บมันขึ้นมาให้ครบ และสุดท้ายผมก็ทำมาได้สำเร็จครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของก๊อปก็เถอะ
希望の花。